สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ อาร์ต คาร์เซ็นเตอร์ นะครับและหมอรถนะครับ ตอนนี้เราอยู่นอกสถานที่นะครับ ตอนนี้ครับอยู่ปั๊มน้ำมันเอสโซนะครับผม ผมจะมาดูนะครับว่า ทุกคนที่ซื้อรถเกียร์ออโต้ไปนะครับ ส่วนมากจะกลัวนะครับว่าโอ้ยซื้อรถเกียร์ออโต้ไปแล้วเกียร์จะพังนะครับผม มาดูครับว่าเราทดสอบเกียร์ยังไงนะครับ ถึงจะรู้ว่าเกียร์รถคันนี้ไม่พังนะครับผม เดี๋ยวไปดูได้งานกันครับผม ขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่ด้านในรถนะครับของ Toyota Vios นะครับผม เราจะเห็นเกียร์ใช่ไหมครับ อยู่ในตำแหน่ง P นะครับผม ตำแหน่ง P ก็คือตำแหน่งจอดนะครับ การเช็คนะครับอย่างแรกนะครับ จะเช็คระบบเกียร์นะครับ เช็คอย่างแรกคือหนึ่ง เราเหยียบเบรกนะครับผม แล้วใส่ตำแหน่ง D นะครับ ตรงเห็นไหมครับ ตรงตำแหน่งนะครับที่ระบุไว้นะครับผมตรงนี้นะครับ มันต้องเป็น D นะครับผม ถ้ายังขึ้น P อยู่แสดงว่าเกียร์พังนะครับผม นะครับ เหมือนกันนะครับผมแสดงว่าเกียร์ D พัง หรือว่าเราใส่ไปที่ R แล้วมันไม่ขึ้น R นะครับผม มันขึ้น P อยู่ ขึ้น D อยู่ แสดงว่าเกียร์คันนั้นพังนะครับผม อีกอย่างนะครับผม คือ เรามาทดสอบเกียร์ คือเราเหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรก ใส่มาที่ D นะครับผม ดึงเบรกมือนะครับ แล้วก็เหยียบคันเร่งนะครับ เร่งสองนะครับผม รอบนะครับผม รอบจะไม่เกินนะครับ จะไม่เกิน สองพัน รอบนะครับ เห็นไหมครับ เกินแค่นิดหน่อยนะครับผม มันจะไม่ขึ้นเกินนะครับ จะไม่เกินเยอะ อันนี้คือเกียร์ปกตินะครับ แต่ถ้าเกียร์รูดนะครับ รอบจะทะลุไปถึง สองพันห้าร้อย สามพัน รอบนะครับผม ถึง สี่พัน ได้เลยนะครับ รถคันนั้นแสดงว่าเกียร์มีปัญหานะครับผม ได้ครับ ขอบคุณครับผม รู้ไปแล้วนะครับ การทดสอบเกียร์เป็นยังไงนะครับผม ให้รู้เท่าทันนะครับผมว่าเกียร์รถคันนี้เสียหรือไม่เสียนะครับ ก่อนที่เราจะเสียตังค์เยอะไปมากกว่านี้นะครับผม ต้องการสาระดีๆนะครับ หรือว่าต้องการรถมือสองคุณภาพนะครับ แอดไลน์มาที่นะครับ อาร์ ที เก้าเก้าแปดเจ็ด นะครับ หรือว่าโทรมาที่นะครับ เค อาร์ ครับผม ผมอาร์ตนะครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า แปด เจ็ด ขอบคุณครับ